สวัสดีเช้าวันจันทร์ค่ะ เช้านี้สิมาถามเพื่อนๆ creator ที่ อั่น ผ่านการตั้งค่าการสร้างรายได้จากคลิป Reels แล้ว อั่น อยากถามว่าเป็นคือกันบ่ ของ อั่น Anchareewan นี่ตั้งแต่ อั่น ตั้งแต่ที่ได้รับข้อความว่า อั่น ระบบสิ boost รายได้ให้เนาะ รายได้มันลดลงแหมค่ะ <laughs> มันบ่ได้แบบแทนที่เราเห็นข้อความนี้เรานึกว่ามันสิขึ้นเนาะ แต่ว่าของคนอื่นเพิ่นขึ้นเดะ เพิ่นแบบได้แบบยอดดีจั่งซี้นะ แต่ว่าของเจ้าของนี่ตั้งแต่เดือนมีนามานี่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ นี่หลายคัก ก็คือว่าปกติที่ผ่านมาเนาะค่ะ ปกติที่ผ่านมายอด ยอด อ่า บางคลิปนี่ร้อยกว่าวิวนี่ก็ได้หนึ่งเซนต์แล้ว แต่ว่าคือสูงสุดนี่สิบ่เกินสามร้อยวิวนี่ต้องได้หนึ่งเซนต์เนาะค่ะ อันนี้คือสูงสุด แต่ว่าล่าสุดเดี๋ยวนี้เกือบพันวิวแหมค่ะ จั่งได้หนึ่งเซนต์ ห้า บางคลิปก็ห้าร้อยวิวได้หนึ่งเซนต์ บางคลิปน่ะเจ็ดร้อยวิวก็ยังบ่ทันได้ได้จักเซนต์ แล้วก็บ่แม่นแบบว่าเจ้าของนี่เข้าไปปั่นวิวอิหยังเดะค่ะ เป็นไปเองโดยธรรมชาติหมดเลยวิวทุกอันน่ะ บ่ได้เข้าไปแบบว่าไปเบิ่งไปซ้ำไปอิหยังจั่งซี้น่ะค่ะ ก็เลยเป็นงงงงอยู่แบบว่า เออ เพื่อนเพื่อนคนอื่นเป็นคือกันบ่จั่งซี้ ตอนเดือนกุมภาน่ะก็ได้แบบของ ของคลิป Reels นี่ได้บ่หลายค่ะ แต่ว่า stream นี่ได้หลาย stream หั้นกลับกันค่ะ stream นี่พุ่งพรวดพรวดดีดี ช่วงนี้ก็เลยลงแต่ stream ลงวิวบ่หลาย ว่าลงบ่หลายก็มื้อละสามคลิปอยู่ดอก ยอดเรียว อั่น คลิป Reels ก็ดาย ยอดวิวบ่ดีก็เลยลง อั่น สาม ปกติก็สิลงสี่ลงห้าจั่งซี้น่ะค่ะ ช่วงนี้ก็สิลงประมาณสองคลิปสามคลิป เพราะว่ายอด ยอด ยอดวิวมันก็ปกติล่ะ ปกติเจ้าของก็บ่ได้ว่าได้ยอดวิวหลายจั่งซี้น่ะค่ะ ห้าหกร้อย เจ็ดร้อย พัน อิหยังทำนองนี้เนาะ บ่หลาย สูงสุดก็สองพัน เอ้า บ่เกินนี้ดอก บ่ได้ฮอดหมื่นฮอดแสนอิหยังซักเทื่อดอก แต่ว่ามันก็สิแบบหลายคลิปมันมารวมกันมันก็สิหลายเนาะค่ะ บัดทีนี้มันมีแต่ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์แหม มีแต่ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ก็เลยอยากมาถามเพื่อนเพื่อน creator ที่ผ่านนั่น การสร้างรายได้จาก Reels นำกันนี่ว่าเป็น เป็นจั่งใด ของ ของ ของแต่ละคนนี่เป็นจั่งใด แต่ว่าอันนี้นี่แบบ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ เยอะมาก ห้าร้อย วิวแล้วก็ยังไม่ได้สักเหรียญ ไม่ได้สักเซนต์ เจ็ดร้อย วิวก็มี อันที่ได้บางเทื่อขึ้นมาก็ เออ พันกว่าจั่งซี้น่ะค่ะ จั่งได้ เออ เซ็งเนาะ จัก boost รายได้แบบใดแหม ตอนแรกคิดเดะ โอ๊ย สงสัยระบบรวนว่าซั้น ผ่านมาสองอาทิตย์แล้ว มันก็สิรวนโดนโพดเนาะ คือสิบ่แม่นรวนดอก ก็เลย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เฮ็ดจั่งใด เฮ็ดจั่งใด สิมา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ อยู่นี่ สิเฮ็ดจั่งใดเพื่อนเพื่อน